Good morning ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เช้าแล้วนะคะ ท้องฟ้าสดใสมาก โอ้ย สวย เห็นไหม ท้องฟ้าสวยมากเลยเนี่ย มาดู สวยมากจริงๆ ขอบอก จริงๆมันไม่ใช่สีนี้นะ เป็นสี ม่วงอ่อนๆนะ อากาศวันนี้ไม่หนาวนะเนี่ย พอดีพอดี แต่ฉันง่วงนอนอะ ไปนอนบ้านเพื่อน ไม่ใช่อะไรหรอก หลับ อุ้ย อุ้ย สวย ดูสิ พวกเธอเห็นไหม สวยมากจริงๆ บีกัน งามเนาะ สวยบ่ ท้องฟ้าสวยมากเลยนะวันนี้ โอ้ย ฉันก็อยากจะนั่งเล่นนอนเล่นอยู่แถวนี้ อันนี้ไงมีเก้าอี้อยู่ หลับอยู่แถวนี้สัก หิวน้ำว่ะ ลืมกินน้ำก่อนออกมาจากบ้านเพื่อน ปกติไม่ได้ออกข้างนอกนะคะ ก็จะไม่เห็นแสงไม่เห็นอะไรหรอก ถ้าวันเสาร์วันหยุด อยู่แต่บนบ้าน ตากแห้ง เห็นไหม สวยจังเลย นี่ไงเก้าอี้ มานั่ง นอนก็ได้นะเนี่ย เย็นไหม มันเป็นน้ำแข็งนะ น้ำแข็งนะ อุ้ย ตัวจะแตกแล้ว ท้องฟ้า โอ้ ทางนี้สีม่วงสวยมากเลยนะเนี่ย